อันนี้คือลูกค้ายังไงสั่งต่อนะ จากติดประตูไปแล้ว ติดช่องรั้วต่อ ก็ตอนนี้ก็ทำพิธีทำต้นดอกอะไรเขาพังนี่ พังไปแล้วครับ เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่อง
ของบ้านไม่อยู่แอบ
เจ้าของบ้านไม่อยู่ครับ รถเขาขยับได้ไหมกิ๊บไอ้ได้อยู่มั้ง
ได้ป่ะ
ได้ป่ะ ขยับก็ได้ ประตูติดไปแล้ว ประตูติดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าก็สั่งช่องรั้วต่อนะลูกค้าเก่านะ อันนี้คือประตูที่ติดไว้เดือนที่แล้ว นะ เดือนที่แล้วนะครับ อันนี้ติดใหม่ มาติดใหม่วันนี้ มา ติดใหม่วันนี้ ติดใหม่วันนี้ ติดใหม่วันนี้นะครับ ลูกค้า ซีกันแล้วอนุญาตให้เข้าไปต่อไฟได้เลย ส่วนอันนี้คือพระเอกใหม่นะ ตอนนี้อันนี้คือพระเอกเก่าของเก่า หรือออกพระเอกเก่า อันนี้คือราวตากผ้าลูกค้าซื้อ201นะจัดการเชื่อมให้แถม พี่หนิม อันนี้คือพี่หนิมที่ลูกค้าชอบซื้อพี่หนิมนะพี่หนิม ทำการซ่อมให้ลูกค้าหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่ว่ากัน
นิดหน่อยนะลูกพี่นิดหน่อยนะ เชื่อมยากกว่าพี่หนิม ชวนใช้เขาชอบของถูกนะก็อาจจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยพี่หนิม พี่หนิมก่อนแล้วใช่ไหม ก่อนแล้วนะพี่หนิม แถม เราจะรู้เรื่องว่า ชอบพี่หนิม จำเอาไว้นะชอบถูกแถม จัดไปของเฮียไม่มีนะ ไม่ได้ยอตัวเองหรอกถ้าเป็นเทนิมไม่ได้ยอในหน้าเฮียเลย ตามนั้นแหละ